สวัสดีผมคนนี้วันนี้ผมจะมาไม่ได้อะไรหรอก ผมก็มาบอกว่า อ่า เดาเอง นั่นแหละ นั่นแหละ มันล่ม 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 ดูดูดูอีเวน ดูดิ เกิดอะไรขึ้น ฮะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออโอ้โห Roblox ล่มสวยชี้ไป แล้วกดเข้าไปดู มันก็จะมีผลกับมันก็จะมีบอกหมดเลย แต่ผมไม่รู้อะไรหรอก ผมก็แค่กดครับผมก็แค่กด พอผมกดมาตรงนี้ แล้วผมเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมลองแปลดู ไอไอตรงเมื่อกี้ผมแปลหมดแล้ว เออ ดูดิ โอ้ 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 เหตุการณ์ขึ้นเกิดขึ้นตอนเจ็ดโมงด้วยนะ เจ็ดโมงหรือแปดโมงนี่แหละอีเวน จะสอน จะสอนรับของฟรีหมวกนี้อยู่แหละ ก็คือผมหลังจากที่ผมรับหมวกนี้เสร็จผมก็จะสอนรับของฟรีแล้วแหละ จะสอนรับไปนี้แต่ก็ได้จังหวะจริง จังหวะที่มันล่มนี่ฮะ เยียน แต่ผมไม่รู้นะว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็เข้าไปเกมอ่ะ เนี่ย ดูดิ โอ้โห Blox Fruits คนเล่นน้อยเลยอ่ะ มัน โอ้โห ของแท้ เดี๋ยวผมลองเข้าไปใน Murder ดิ Murder เข้าได้ปะ Murder ถ้าเข้าไม่ได้ก็คือจบเลย ถ้าเล่นได้ก็ดี ยังดีอยู่ มันก็เป็นอย่างเงี้ย เออ แต่อย่างน้อยก็เล่น Murder ได้ก็ดีอ่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ผมก็แค่มาบอกว่าตอนเจ็ดโมงแปดโมงเป็นไรไม่รู้นะ ซึ่งผมก็เข้าพวกผมก็งงๆเลยว่าเป็นไรไม่รู้ มา กลับเข้า เออ เป็นไรไม่รู้นะ ก็น่าจะเป็น ก็น่าจะเป็นที่เว็บไซต์มันล่มนะ ถึงแม้เว็บไซต์มันมันล่มแต่มันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนครั้งก่อนๆนะ เพราะว่าครั้งก่อนๆน่ะของแท้ ล่มทั้งเว็บไซต์เลย ครั้งก่อนล่ม ล่มทั้งเว็บไซต์ แต่ครั้งนี้คือมันไม่ได้ล่มทั้งเว็บไซต์ มันก็ มันก็ยังดีอยู่อะ อย่างน้อยมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ล่มทั้งเว็บไซต์เหมือนในตอนนั้นเนาะ ไอตอนนั้นนี่คือแบบบูมเลยอะ จบ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊าย